นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ท้องถิ่นดี ภาษีช่วย ท้องถิ่นสวย ภาษีสร้าง เทศบาลตำบลคลองท่อมใต้ ขอเชิญผู้มีหน้าที่เสียภาษีทุกท่าน ยื่นแบบและชำระภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าตามเวลาที่กำหนดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ผู้มีหน้าที่เสียภาษีคือ เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เจ้าของอาคารชุด ผู้ครอบครอง หรือทำประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่เป็นทรัพย์สินของรัฐ โดยจะแจ้งการประเมินภายในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และชำระภาษีภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาษีป้าย ผู้มีหน้าที่เสียภาษีคือเจ้าของป้ายหรือผู้ครอบครองป้ายให้ยื่นแบบภปหนึ่งภายในเดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และชำระภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งประเมิน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ งานพัฒนาและจัดเก็บรายได้กองคลัง สำนักงานเทศบาลตำบลคลองท่อมใต้ โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด แปด และ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เก้า เก้า สาม แปด สอง